Yeah. You can find me on the cliffside. All they do is overlook me. Yeah, if things don't pan out, keep it cooking. You're not a fan, but you keep on looking.
สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกวิธีการสร้าง V-line ครับผมที่อยู่ตรงใต้สะดือของเราคือ มันไม่ใช่ใต้สะดือนะเว้ยแต่ว่ามันเป็นอยู่ตรงแนวที่แบบเป็นอยู่ตรงข้างๆกับกล้ามเนื้อ oblique ของเราที่รันลงไปถึงหว่างขาของเราครับผม สิ่งนั้นเราเรียกมันว่า Adonis Belt นะครับผมหรือว่าภาษาทางการเรียกว่า Apollo Belt นั่นเองครับ หลายคนถามมาว่าวิธีการสร้างกล้ามเนื้อชิ้นนี้ทำยังไงครับผมไอ้ V-line ตัวเนี้ยนะครับที่มันทอดตัวอยู่ใต้ six pack ของเรา ต้องบอกก่อนนะครับผมว่า Adonis Belt ไม่ใช่กล้ามเนื้อนะครับ แต่มันเป็น เอ็น ครับผม เอ็น ที่มีชื่อว่า inguinal ligament นะครับผมซึ่งมันเป็น เอ็น ที่มันวางตัวอยู่ตรงแนวกระดูกเชิงกรานของเรานะครับ ถ้าคุณอยากที่จะเห็นแนวของ Adonis Belt นะครับ คุณจะต้องมี body fat ที่น้อยมากพอ หลายคนถามว่าทำยังไงให้มันแบบปูดขึ้นมาครับผมนะครับ มันทำให้ปูดไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่กล้ามเนื้อโอเคไหมนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี body fat ที่น้อยมากพอครับผมนะครับทุกทุกคนสามารถที่จะเห็นได้ สามารถที่จะเห็นแนวของ V-line ตรงนี้ได้ครับผมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะสอนวิธีการฝึกเพื่อที่ทำให้ตัวของ ligament ตัวนี้ครับผมครับทำให้มันมีการโค้งตัวขึ้นมานะครับหรือว่ามีการปูดขึ้นมานั่นเองครับเรามีวิธีในการกระตุ้นมัน แต่ว่าไม่สามารถทำให้มันใหญ่ได้โอเคไหมมันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของแต่ละคนนะครับผมวิธีการฝึกก็ง่ายนิดเดียวครับผมวันนี้มีทั้งหมด สี่ ท่าด้วยกันครับเอาสำหรับมือใหม่ก่อนครับผมสำหรับคนที่ต้องการที่จะพัฒนาแนวของ V-line ให้มันดูชัดขึ้นนะครับผมท่าที่หนึ่งครับผมก็คือท่านี้เลยครับท่า side plank นั่นเองครับผมนะครับการทำ side plank ครับผมนะครับจะเป็นการกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อ oblique ของเราเนี่ยทำงานถูกไหมซึ่งกล้ามเนื้อ oblique ของเราครับผมมันวางตัวอยู่แนวเดียวกับ ligament หรือว่าตัวของเอ็นที่มันวางตัวอยู่ตรงแนวกระดูกเชิงกรานของเรานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา plank ในลักษณะนี้ครับผมตะแคงข้างใช่ไหมครับ มือเท้าไว้นะครับผม เสร็จแล้ว ทำตัวเกร็งไว้นะครับอยู่นิ่งๆนะครับถ้าเกิดคุณลองสัมผัสดูนะนะครับในส่วนของ Adonis Belt ครับผมจะมีการเกร็งตัวเกิดขึ้นเช่นเดียวกับแนวของกล้ามเนื้อ oblique นะครับนี่คือเป็นการฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อที่เป็น oblique ที่ทำให้ Adonis Belt มันมีการปูดขึ้นมาได้นะครับผมแบบพื้นฐานเนาะอยู่นิ่งๆไว้ครับผมสามสิบนะครับถึงหกสิบวินาทีนะครับอยู่เฉยๆไว้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวนะครับหลายคนมีเทคนิคนี้ครับผมคือผ่อนลงใช่ไหมแล้วงัดขึ้นตึ้ม ผ่อนผ่อนผ่อนลงครับแล้วงัดขึ้นตึ้มแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับผมค่อยๆลงหายใจเข้านะครับบีบหายใจออกนะครับผ่อนหายใจเข้าและบีบขึ้นมาหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าบีบตึ้มหายใจออกนะครับนอกเหนือจากกล้ามเนื้อ oblique ของคุณที่ทำงานแล้วนะครับยังยังมีส่วนของ Adonis Belt อย่างที่ผมบอกไปที่จะถูกกระตุ้นเช่นกันครับผมนะครับแต่อย่างไรก็ตามคุณจะต้องทำท่า side plank ให้เป็นก่อนและกล้ามเนื้อ oblique ของคุณต้องค่อนข้างมีความแข็งแรงเช่นเดียวกับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของคุณครับผมเพราะถ้าเกิดมันยังไม่แข็งแรงใช่ไหมแล้วคุณพยายามที่จะเคลื่อนไหวในลักษณะนี้แงบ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 ไปมานะครับปวดหลังนะเว้ยนะครับผมแล้วกลายเป็นว่าคุณคุณจะไม่ได้ประโยชน์จากการฝึกท่า side plank นี้ครับผมเพราะงั้นฝากเอาไว้เลยนะครับเทคนิคคืออย่างนี้ครับผมให้คุณอยู่ทิ้งไว้นะครับ สามสิบถึงหกสิบ วินาที ถ้าเกิดคุณเคลื่อนไหวได้ผ่อนลงหายใจเข้า ขึ้นมาบีบตำแหน่งเดิม หายใจออก และเกร็งทิ้งไว้หนึ่งวินาที ผ่อนลงหายใจเข้า และขึ้นเกร็งหายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้า และเกร็งขึ้นตึมหายใจออก จำนวนคือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับผมนะครับ แล้วเปลี่ยนข้างสลับข้างเนาะนะครับจำนวนเซตอยู่ที่ สามถึงสี่ เซตหรือ ห้า เซต ถ้าเกิดคุณซีเรียสในเรื่องของการสร้าง Adonis Belt ของคุณมากนะครับผม แต่ส่วนตัวผม สาม เซตก็พอแล้วนะผมถือว่าโอเคที่สุดแล้ว เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า โอเคไหมนี่คือท่าที่หนึ่งครับผม โอเคครับ มาในท่าที่สองครับผมของการพัฒนาตัว V-line หรือว่า Adonis Belt ตัวนี้นะครับผมก็คือการฝึกท่า lying leg raise นั่นเองครับผม มันคือการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างนั่นเอง ซึ่งกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างของเราครับผมจะมีจุดเกาะร่วมอยู่กับตัวของ inguinal ligament นะครับผมคือมันจะทำงานร่วมกันโอเคไหมนะครับเพราะงั้นเวลาเราเคลื่อนไหวครับผมนะครับนอนเวลาเรานอนลงใช่ไหมมือสอดใต้ก้นนะครับ เหยียดขาออกแล้วเตะขึ้น นะครับนอกเหนือจากกล้ามเนื้อท้องส่วนล่างที่ถูก activate แล้วนะครับตึ้มนะครับยังมีส่วนนี้นะครับตัว V-line ตัวเนี้ยที่ทำงานร่วมด้วยนะครับหนีไม่พ้นหลายคนคือฝึกไปฝึกมานะครับ ไม่ได้รู้สึกแค่ท้องล่าง แต่กลับรู้สึกตรงบริเวณโคนขาหนีบตรงนี้ด้วยครับผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ามันทำให้ตัวของ Adonis Belt มันมีการปูดขึ้นมา มันมีการแบบเหมือนเด้งตัวขึ้นมาครับผมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัส อย่างแรกก่อนที่จะโดนตรงนี้นะ คือท้องส่วนล่างของคุณ แล้วตรงนี้มันเป็นของแถมโอเคไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นเทคนิคการฝึกครับผมหลายคนทำแบบนี้คือเล่น lying leg raise ใช่ไหมจะจะมาแบบนี้ปึ้ม ปึ้ม ปึ้มคือ มั่วไปหมดอ่ะหลังแอนเวียงขาไม่มีการ control นะครับผมการฝึกท่า lying leg raise เป็นหนึ่งในท่าที่คุณจะต้องโฟกัสเป็นอย่างยิ่งถ้าเกิดคุณไม่โฟกัสครับผมคุณจะไม่โดนอะไรเลย คุณจะโดนหลังส่วนล่างแบบเยอะมาก แล้วคุณกลายเป็นว่าปวดหลังแล้วก็เสียประโยชน์จากการฝึกท่านี้นะครับผมเพราะงั้นเทคนิคการฝึกครับผมคือเป็นแบบนี้คือนอนลงมือสอดใต้ก้นใช่ไหมครับ คำแนะนำของผมนะ คืองอเข่าเล็กน้อย อย่าแขนอย่าขาตรงมากเนาะงอเข่าเล็กน้อยครับผมเสร็จแล้วนะครับให้ยกศีรษะขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้หลังส่วนล่างมันแนบเข้ากับพื้นนะครับ เมื่อคุณได้ท่า set up ที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับคุณค่อยๆยกขาขึ้น นะครับปึ้มนะครับผ่อนลงหายใจเข้าผ่อนลงช้าๆเกร็งหน้าท้องไว้และขึ้นหายใจออก นะครับผ่อนลงหายใจเข้าช้าๆนะครับและขึ้นหายใจออก นะครับค่อยๆลงครับหนึ่งสองสามวินาทีและค่อยๆเตะขึ้นมา ปึ้มนะครับค่อยๆลงหนึ่งสองสามแล้วเตะตึม ลงหนึ่งสองสามแล้วเตะ ตึมนะครับ จำนวนครั้งไม่สำคัญขนาดนั้น บางคนเตะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ครั้ง จะเตะทำไมขนาดนั้น เราต้องการให้แรงต้านมันเกิดขึ้นบริเวณหน้าท้องแล้วก็ Adonis Belt ของเรา เพราะฉะนั้นครับผมจำนวนครั้งอย่าเพิ่งไปสนใจมาก อย่าเพิ่งไปซีเรียสมาก ให้สนใจที่แรงต้านที่เกิดขึ้นบนกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราจะดีที่สุดครับผมจำนวนที่ผมแนะนำคือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง maximum คือ ยี่สิบ ครั้งนั่นคือถือว่าโคตรเยอะแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณโฟกัสดีๆ โอเคไหมนะครับ จำนวนเซตก็ สามถึงสี่ เซตแค่นั้นก็พอแล้วครับผมสำหรับการฝึกในรูปแบบนี้เนาะนะครับนี่คือท่าที่สองครับผมสำหรับการฝึก Adonis Belt เนาะ มาในท่าที่สามครับหลังจากที่คุณฝึกทั้งสองท่าที่ผ่านมาอย่างคล่องแคล่วแล้วก็เชี่ยวชาญแล้วใช่ไหมครับแล้วคุณเริ่มเจอว่าเฮ้ยมันเริ่มไม่ท้าทายแล้วว่ะมันเริ่มไม่มีพัฒนาการอะไรให้เราเห็นแล้วนะครับผมท่าที่สามนี้ครับผมจะเป็นตัวช่วยทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้อท้องส่วนล่างแล้วก็ Adonis Belt ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมท่านั้นคือท่า hanging knee raise นั่นเองครับวิธีการครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณดูท่าเนอะนะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำในยิมมักจะทำผิดกันก็คือเอาตัวห้อยไว้ใช่ไหมครับแล้วก็แกว่งตัวไปมานะครับโดยที่ไม่เข้าใจว่าจะต้องโฟกัสที่อะไรหรือว่าไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ตัวแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็กลายเป็นว่าไม่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อหน้าท้องหรือว่ากล้ามเนื้อ Adonis Belt ได้นะครับผมจริงๆแล้วครับผมหลักการง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่จะหัดฝึกท่านี้ครับผมคือคุณจะต้องเอาเท้าวางไว้บนพื้นก่อนเสมอโอเคไหมครับ เสร็จแล้วให้คุณเอามือจับพื้นไว้จับพื้นจับพื้นจับพื้นไว้ จับพื้นไว้นะครับถ้าสังเกตดูเท้าผมนะเท้าผมจะแตะพื้นนะครับถ้าเกิดคุณเท้าแตะพื้นไม่ได้นะครับผมหรือตัวสูงไม่พอนะครับคุณสามารถเอาพวก step อะไรพวกนี้มารองไว้ใต้เท้าก่อนก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วครับผมประเด็นสำคัญของการฝึกคือเราจะจินตนาการว่าเราต้องการให้ต้นขานะครับผมม้วนขึ้นมาเจออกของเราโดยที่เราพยายามที่จะม้วนข้อสะโพกขึ้นมาด้วยครับผมทำให้หน้ากล้ามเนื้อท้องและก็ Adonis Belt มันถูกกระตุ้นนั่นเองครับวิธีการก็คือเป็นแบบนี้ครับง่ายๆมือจับ handle ไว้ใช่ไหมนะครับผมพยายามที่จะให้ต้นขามาเจออกโดยที่ผมพยายามที่จะม้วนสะโพกขึ้นนะครับผมทรงจะเป็นแบบนี้นะครับเท้าแตะพื้นม้วนก้นขึ้นนะครับผมยกขึ้นอึ๊บ หนึ่งลงหายใจเข้าครับผมเท้าแตะพื้นม้วนขึ้นนะครับผมต้นขาเจออกหายใจออก สังเกตว่าเท้าผมแตะพื้นนะนะครับพอเท้าแตะพื้นปุ๊บตัวผมจะนิ่งผมจะไม่แกว่งเลยครับสำหรับมือใหม่คือถือว่าดีมากนะครับผมทำให้คุณสามารถโฟกัสได้มากขึ้นนะครับล็อกไว้แล้วก็ม้วนขึ้นอึ๊บ นะครับ นะครับนี่คือการฝึกพื้นฐานของท่า hanging knee raise พอคุณเริ่มทำเก่งแล้วใช่ไหมคุณสามารถทำให้เท้าของคุณลอยจากพื้นได้ครับผมโดยที่คุณสามารถที่จะโฟกัสได้ในทุกๆ rep วิธีการจะเป็นแบบนี้ครับคือเท้าเอ่อมือเกาะไว้นะครับผมเสร็จแล้วเท้าลอยใช่ไหมครับ พอคุณพร้อมแล้วใช่ไหมผมให้จินตนาการว่าต้นขาขึ้นมาเจออกนะครับผมจังหวะเตรียมหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเหมือนเดิมครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าขึ้นมาอึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ประมาณนี้นะครับผมจำนวนครั้งที่ฝึกครับคือ แปดถึงสิบสอง ครั้ง หรือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้วจำนวนเซตคือ สามถึงห้า เซตครับผมนี่คือท่าที่สามครับผมสำหรับการพัฒนาตัวของ V-line ครับผมนะครับให้มันมีความชัดเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง มาในท่าที่สี่ครับผมก็คือเป็นอีกท่าหนึ่งที่เหนือกว่าท่า hanging knee raise เมื่อสักครู่นี้นะครับผมนั่นคือท่า twist hanging knee raise นั่นเองครับมันจะเป็นเวอร์ชันที่ยากขึ้นนะครับผมก็คือการที่เราพยายามที่จะบิดสะโพกขึ้นมานะครับโดยที่เราพยายามที่จะม้วนขึ้นมาด้วยนะครับเป้าหมายสำคัญของการฝึกนี้คือเราต้องการให้กล้ามเนื้อ oblique ทำงานนะครับซึ่งตัวของกล้ามเนื้อ oblique เมื่อมีการหดตัวแล้ว จะทำให้ Adonis belt มันมีการถูกกระตุ้นด้วยเช่นกันนะครับผม วิธีการก็ไม่ยากครับผมแต่ให้อยากให้ทุกคนในจินตนาการแบบนี้ก่อนนะครับคือตะกี้เนี่ย ถ้า hanging knee raise คือผมพยายามที่จะให้ต้นขาม้วนขึ้นมาเจออกผมใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็น twist เมื่อไหร่มีการบิดเมื่อไหร่ครับผม ผมจะจินตนาการว่าต้นขาด้านซ้ายของผมจะม้วนขึ้นมาเจอกับอกด้านขวา แล้วผมจะผ่อนขาลงนะครับในอีกมุมนึงผมจะเอาต้นขาด้านขวาขึ้นมาเจออกด้านซ้ายนะครับโดยที่ผมพยายามที่ม้วนสะโพกขึ้นมาด้วยนะครับผมทรงจะเป็นแบบนี้นะครับคือมือเกาะไว้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วต้นขาด้านซ้ายเจออกขวาเป็นทรงนี้บิดอึ๊บและม้วนสะโพกนะครับผมต้นขาขวาเจออกซ้ายจะเป็นทรงนี้ขึ้นอึ๊บ สังเกตว่าผมพยายามจะม้วนสะโพกขึ้นมาด้วยครับผม เพื่อให้ oblique มันทำงานร่วมด้วย นะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับผมสิ่งที่เห็นกันที่มักทำผิดนะครับก็คือการที่เราแค่ยกขาขึ้นมา บิดไปบิดมาใช่ไหมนะครับผมมันจะเป็นทรงนี้นะครับสำหรับคนที่ทำผิดนะคือยกขาขึ้นอย่างเดียวแล้วบิดไปมานะครับ คืออันนี้คือไม่กระตุ้นอะไรเลยทำให้คุณเมื่อยข้อสะโพกด้วยซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นให้ม้วนสะโพกขึ้นมาด้วยครับผมต้นขาขวาเจออกซ้ายต้นขาซ้ายเจออกขวาม้วนสะโพกขึ้นนะครับผมทำให้ดูซ้ำอีกทีหนึ่งจะเป็นทรงนี้นะครับคือล็อกไว้ใช่ไหมบิดขึ้นมาอึ๊บ วู้เหนื่อยใช้ได้ว่ะ <laughs> จำนวนครั้งคือแปดถึงสิบสองครั้งก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วครับสำหรับการฝึกท่านี้นะครับผมก็จะทำจำนวนเซตก็สามถึงสี่เซตก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการฝึกในรูปแบบลักษณะนี้นะครับผมนี่คือสี่ท่าครับผมของการพัฒนา V-line หรือว่า Adonis Belt ให้มันมีความชัดเพิ่มมากขึ้นครับผมแต่อย่าลืมนะว่าการที่เราจะเห็นตัวของ V-line ตัวนี้ได้นะครับคุณจะต้องมี body fat ที่น้อยมากพอนะครับผม ถ้าคุณมี body fat ที่ยังเยอะอยู่นะครับต่อให้คุณฝึกท่าทั้งสี่ท่านี้ให้เป็นให้ตายเป็นปีๆยังไงคุณก็ไม่มีวันเห็น V-line ของคุณอยู่ดีอันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้เลยครับผมเพราะฉะนั้นดูแลเรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของการ cardio ด้วยก็จะดีที่สุดครับผม ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผม
Riding with me,
สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
out in Norway, that's a lot of distance from the old days.
มาทำให้ดูอีกรอบ
Lot of difference couple years make. Not a minute that I wouldn't trade.
ช่วย
Not a second that I
<laughs> อันนี้ดีกว่า
Everything that I went through made me everything that I am.
หล่อ กว่า
They say life is what happens when you've been busy making other plans. I just learned who I was through doing all that I done. Living off what I live for, and I live for what I love.